มันแล้วแต่คนชอบมากกว่า บางคนถ้าเขาความสุขอยู่กับส่วนไหน ใครจะชอบซื้อข้าวของก็เป็นส่วนของเขาอะไรเงี้ย แต่นี่ความสุขของเฟิร์นคือเฟิร์นอยากมีบ้านแค่นั้นเองก็เลยเป็นเป็นสิ่งที่เราเลือกใช้เงินกับทางนี้อะไรเงี้ย ใช่ก็คืออยากให้คุณพ่อคุณแม่สบาย แล้วก็มีสภาพแวดล้อมที่ดีเหมาะกับเขาด้วยอะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่คุ้มค่ากับการทำงาน
นางเอกคนหนึ่งคุณผู้ชมต้องบอกว่าเธอเนี่ยเก็บหอมรอมริบไม่เคยซื้อของแบรนด์เนมเลยด้วยซ้ำนึกออกไหมว่าเป็นนางเอกคนไหนเพราะนางเอกส่วนใหญ่เขาจะใช้แบรนด์เนมเนาะ
ใช่ค่ะ
คุณรู้ไหมใคร น้องใบเฟิร์นคุณจะหัวเราะเป็นตัวเองใช่ไหมคุณคิดว่าตัวคุณเองใช่ไหม
หนูไม่ใช่นางเอกและหนูไม่ใช้แบรนด์เนมด้วย
เออ เออเหมือนกันคนนี้ก็ไม่ใช้แบรนด์เนมแต่เขามีเหตุผลเพราะว่าเขาจะเก็บเงินซื้อบ้านเก็บเงินสร้างบ้านซื้อเฟอร์นิเจอร์ตกแต่งบ้านของตัวเองแล้วเขาหมายมั่นปั้นมือว่าปลายปีนี้บ้านจะสร้างเสร็จนี่คือน้องใบเฟิร์นพิมพ์ชนกนั่นเองคุณผู้ชมแต่มันบานปลายอะสร้างกำหนดการสร้างเสร็จภายในปีนี้กลับไม่เสร็จอะเดี๋ยวต้นปีหน้าสร้างเสร็จอย่างแน่นอนแต่สุดท้ายคุณผู้ชมเธอไม่ซื้อของแบรนด์เนมเลยเพราะต้องการเอาเงินไปลงทุนกับบ้านนั่นเองค่ะความรู้สึกของคนไม่ใช้แบรนด์เนมไม่ซื้อแบรนด์เนมเป็นอย่างไรและบ้านมีความคืบหน้าอย่างไรแล้วฟังจากปากน้องใบเฟิร์นกันค่ะ
ค่ะ อืม
หนูว่าน่าจะกลางปีหน้านะคะ แต่ถ้าหนูพูดแบบนี้เดี๋ยวสถาปนิกหนูจะเสียใจ เพราะเขาบอกจะเสร็จปลายปีนี้ ตามกำหนดเสร็จกันยาที่ผ่านมา ก็คือไม่ทัน ไม่มีอะไรทันเลยค่ะ แต่จริงๆทุกคนก็เร่งทำงานนะคะ แต่ด้วยสภาพแวดล้อมฝนฝนอะไรเงี้ยเราเห็นทุกอย่างอยู่แล้วไงไม่จำเป็นต้องไปแบบไปถามเขาหรอกเรารู้ว่ามันยาก มันแล้วแต่คนชอบมากกว่า บางคนถ้าเขาความสุขอยู่กับส่วนไหน ใครจะชอบซื้อข้าวของก็เป็นส่วนของเขาอะไรเงี้ยแต่นี่ความสุขของเฟิร์นคือเฟิร์นอยากมีบ้านแค่นั้นเองก็เลยเป็นเป็นสิ่งที่เราเลือกใช้เงินกับทางนี้อะไรเงี้ย ใช่ก็คืออยากให้คุณพ่อคุณแม่สบาย แล้วก็มีสภาพแวดล้อมที่ดีเหมาะกับเขาด้วยอะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่คุ้มค่ากับการทำงาน ก็ยังติดอยู่ค่ะทุกวันนี้เขาก็ยังติด แต่ว่าก็ไม่เป็นไรค่ะ คือบ้านเป็นที่ที่ทุกคนควรอยู่สบายและมีความสุข เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเคารพพื้นที่ความสุขของคุณพ่อคุณแม่หรือของใครด้วยแล้ว แต่เขาอยากมาเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น
แล้วเขาจะยอมย้ายมาไหมถ้าบ้านเสร็จแล้วอะ
โอ้ยเดี๋ยวก็เห่อะหนูว่า
ค่อยๆสร้างไปเรื่อยๆคำว่าบ้านคุณผู้ชมก็คือเสร็จเมื่อไหร่ก็เข้าไปอยู่เมื่อนั้นแหละแต่สิ่งที่สำคัญก็คือความอบอุ่นของบ้านและคนที่อยู่แล้วก็ร่วมกันจะมีความสุข
ใช่ คือใบเฟิร์นเนี่ยบอกว่าอยากให้คุณพ่อคุณแม่ได้อยู่แบบว่าบ้านดีๆ
อืม
สิ่งแวดล้อมดีๆที่เขาเนี่ยควรจะได้นะคะ
ใช่
เป็นความน่ารักของลูกคนหนึ่งนะนะคะมีเป้าหมายก็คือทำเพื่อพ่อแม่นะคะ
ใช่
น่ารักมากเลยนะคะ
อืม